ในหลายวันมานี้ผมได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ ผู้คนที่กำลังเดือดร้อนจากพิษเศรษฐกิจและพิษโรคระบาด เราได้เห็นแต่ละครอบครัวนั้นใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากจริงๆในตอนนี้ ผมเจอหนึ่งครอบครัวครับ ที่กำลังประสบวิกฤต เรียกว่าวิกฤตของวิกฤต เพราะครอบครัวนี้มีกันอยู่ทั้งหมด 8 ชีวิต และผมเชื่อว่าผมอยากสะท้อนชีวิตครอบครัวนี้ให้คุณได้เห็น เนื่องในวันแม่ที่จะถึงนี้
พี่น้องครับ ตอนนี้ผมกับพี่แอนดี้นะครับ วันนี้เราจะกำลังจะลงสนามกันนะครับช่วยครอบครัวหนึ่งไม่มีพ่อแม่
ถูกต้องครับ
มีเพียงแค่คุณยายนะครับ กับคุณตา
ถูกต้องครับ
แล้วเลี้ยงหลานๆ6ชีวิต
ชื่อน้องแป้งค่ะ
น้องแป้งนี่น้องแป้งอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 14 ปีค่ะก็พวกหนู6 คนลำบากมากค่ะ อยากได้กล่องยังชีพค่ะ
กล่องยังชีพนะลูกนะเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เนี่ยในบ้านเนี่ยหนูอยู่กับใครบ้างลูก
มีเด็กๆทั้งหมด 6 คนค่ะ แล้วก็คุณยายด้วยค่ะ
เดี๋ยวพวกเรานะครับ เดี๋ยวจะนัดกับคุณยายเดี๋ยวเราจะลงพื้นที่ไปช่วยเนาะนะครับ
ค่ะ
คุณยายครับ เข้มแข็งเข้มแข็งนะครับ พวกเราจะไปให้เร็วที่สุด
ช่วยหนูหน่อย
ครับ
ตอนนี้ที่บ้านหนูอะตก
กำลังเดือดร้อนมาก
มากๆจนไม่รู้จะไปต่อยังไง
ครับ ครับ
ถ้ามีเวลาว่างให้ช่วยมาหาพวกหนูหน่อย
ใช่
งั้นอย่างนี้ดีกว่าอย่ารอช้าเลยครับแอนดี้และยุงพร้อมแล้วที่จะไปส่งความสุขให้กับน้องๆและครอบครัวคุณตาคุณยายนี้ครับไปกันเลย
ครับ ไปครับพี่
มา
ยังมีผู้ใหญ่ใจดีด้วย นี่เลยเขานั่งรอแล้ว
อ้าว
อ๋อ
พี่ชาย
สวัสดี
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 ครับพี่ดี้สวัสดีครับพี่ยุงสวัสดีครับพี่สวัสดี
ครับ สวัสดีพี่เจมส์ครับแนะนำตัวเองหน่อยครับพี่
ครับผมสวัสดีครับผมเจมส์ออกเลตออโต้นะครับ
ครับ
ครับผม
นี่มาจาก
ชลบุรีครับพานทองครับพี่
พานทอง
อุตส่าห์มาจากชลบุรีมาช่วยเราขอบคุณมากเลยพี่
โอ้ครับพี่ยินดีครับพี่ยินดีนี่เตรียมมาให้แล้วครับพี่
ว้าว
โอเค
โอ้
ขอให้คุณยายได้มีชีวิตใช้ชีวิตอยู่เนาะได้อยู่รอดสำหรับช่วงนี้นะพี่เนาะครับพี่ไปเองครับ
รถ
ไปเลยครับ
ไปเดี๋ยวพาพี่เขาไปสัมผัสความรู้สึกกัน แป้งสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะไปอันนี้เลยครับฝั่งนี้
ลูกสวัสดี สวัสดีค่ะ
แป้งคือคนที่โทรไปหาพี่ยุงกับพี่แอนดี้
ใช่ค่ะ
วันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่แอนดี้กับพี่ยุงเหมือนในไลฟ์ไหม
เหมือน
เหมือนไหมลูก
เหมือนนะคนเดียวกันนะลูกอยู่ทั้งหมดกี่ชีวิตบ้านหลังนี้
ทั้งหมด 8 ชีวิตค่ะ
คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีคุณยายครับสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายน้องแป้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณยายชื่ออะไร
ชื่อวันเพ็ญจ้ะ
คุณยายวันเพ็ญนะฮะ
คุณยายวันเพ็ญ
คุณยายอายุเท่าไหร่
54
54นะครับผมสังเกตเมื่อกี้คุณยายเดินมาอย่างยากลำบากคุณยายโดนอะไรครับตรงนี้
งูเห่ากัดค่ะ
งูเห่ากัดกี่ปีแล้วครับ
นานไหมครับ
20 ปีได้อะเพราะว่าลูกสาวท้องลูกสาวคนเล็ก8
โอ้
เดือนเราไม่ได้โดนหรอกลูกชายโดนแล้วเราก็เลยเอาขาไปลองผลักตัวลูกออก
เข้าไปช่วย โอ้โหช่วยเหลือลูก
ใช่
แล้วสุดท้ายคือมันก็กัดเข้าที่
กัด
ใช่
คุณยายคุณยายเลี้ยงหลานๆทั้งหมดกี่ชีวิตครับ
ใช่ 6 ชีวิตค่ะเป็นลูกของลูกชายลูกสาว
ครับ
เขาเอา ส่วนคนโตน้องฮาร์ดนี่เขาทิ้งไว้โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
อือฮึ
เราก็ไปเอาเขาออกมา
อืม
แล้วก็ต่อมาก็เป็นน้องแป้งอยู่เกษมราษฎร์บางใหญ่
อือฮึ
เราก็ไปเดินเรื่องออกมา
ครับ
แต่ส่วนคนที่สามนี่เราไม่รู้ว่าเขาไปออกที่ไหนแต่เขาเอามาทิ้งไว้ให้ที่ปั๊ม ก็ต้องไปรับเขามาเลี้ยง
อืม
แล้วชิ้นตาก็ไม่ใช่ตาแท้ๆยายก็ต้องคุยกับตาแล้วก็เลยบอกเขาว่าสงสารเด็ก
อืม
แล้วก็เป็นสายเลือดของเราเอง
อืม
ถ้าเราจะทิ้งเขา มันไม่ใช่อ่ะ
อืมอืมขาตัวเองก็ไม่ดีแล้วเราทำมาหากินอะไรเลี้ยงเขาครับ
ทำอะไรฮะ
ก็คือเมื่อก่อนนี่ก็รับจ้างทุกอย่างคือเขาให้ทำอะไรเราทำหมดกระเพกกระเพกไปเงี้ยทำหมดรับจ้างเขาล้างจาน วันละ100 200อย่างเงี้ยทำหมดขอให้ได้นมมาให้หลาน
อืม
ก็ไปเขี่ยขยะบนกองก็ได้แบบนมที่เขาทิ้งแล้วอ่ะที่บนกองขยะเราก็เก็บมาให้หลานกิน ขนมปังหมดอายุเราก็มาให้เขากิน คือเราไม่มีอ่ะแต่เราให้เขาได้กินทางชีวิตไปเช่นมาม่าหมดอายุ
ครับ
อาหารหลักคือมาม่า
ครับ
ให้เขากิน โตมาหน่อยนึงเขาก็แบบเห็นยายไม่ค่อยสบายแล้วก็มีภาระน้องคนเล็กอีก
ครับ
พี่คนโตเขาก็คิดว่าอยากจะขายของ
ครับ
ยายก็เลยทำน้ำเต้าหู้ให้เขาปั่นไปขายแถวตลาด
ครับ อืม
จนกระทั่งว่ามีคนมันสอนแนะนำขายหมูฝอย
อืม
เขาก็เลย
ให้สูตรมา
ใช่ค่ะก็เขาก็ปั่นจักรยานคันนี้ไปสองคนกับพี่น้อง
อืม อืม
แล้วก็ส่วนน้องแป้งก็จะไปขายแถวตลาดเสาร์อาทิตย์
ครับ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยเขาก็จะมีรายได้เอาข้าวเหนียวไปวันละ20กล่อง30กล่องเพื่อไปขายเพื่อนที่โรงเรียน
อื
อ๋อ
คุณครูสงสาร
ม
ครับ
แต่พอโควิดมานี่แล้วก็หลานคนเล็กผ่าตัดไม่ได้ขายเลย
คือตอนนี้ไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้
จากการขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเลย
ไม่ได้ขายเลย
ไม่มีรายได้สักบาทหนึ่งเลย
ไม่มีเลย
จากอุบัติเหตุที่คุณยายโดนงูกัดเมื่อ 20 ปีที่แล้วทำให้คุณยายไม่สามารถเดินไปทำงานได้ สิ่งที่ทำได้ประทังชีวิตนั้นก็คือ การทำน้ำเต้าหู้เป็นถุงๆไปขาย และการทำข้าวเหนียวหมูฝอย แล้วมีหลานๆช่วยกันปั่นจักรยานไปขายตามที่ต่างๆ นั่นเองครับ
ก็คือมองไปแบบเราไม่มีญาติพี่น้องที่จะพึ่งพาได้ ยายเองก็ตัวคนเดียว แล้วไหนซ้ำเราจะเป็นภาระให้คุณตาไหนจะเอาหลานของเราให้เขาเป็นภาระอีก มัน ฉุกจูบอ่ะคือเราคิดไม่ออกแล้วเรามองไปเราเห็นหลานแบบกินของ เราไม่เหมือนลูกหลานคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วก็โดนล้อโดนประณามคนเถื่อนคนไม่มีหัวนอนปลายตีน ตัวเราก็เจ็บแล้วหลานๆก็โดนล้อ พ่อแม่มึงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็จะร้องไห้เขาบอก หนูโดนเพื่อนล้อว่าหนูไม่มีพ่อไม่มีแม่บอก ก็เหมือนยายเนี่ยก็จะบอกเขาเราก็เกิดมาใช้เวรใช้กรรมชาตินี้เราสอนเขา เรามียังไงก็กินอย่างนั้น แต่มันชั่ววูบอะดีที่เขามาตัดเชือกออกทัน เพราะเขียวไปแล้วอะคอแดงหมดแล้ว มันท้ออะ
เข้าใจครับเข้าใจ
หาลูกสักคนหนึ่งก็ไม่เคยมีใครที่จะส่งเสียให้พ่อแม่ ไม่มีใครที่จะโทรมาลูกเป็นยังไงแม่เป็นยังไงช่วงนี้ ทุกคนเงียบหมด
เขาไปไหนเขาไปอยู่ไหนกันนะ
ติดต่อเขาก็ไม่เคย ไม่รู้ อยากให้เขาไปเกิดในสิ่งที่ดีที่มีพ่อแม่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องลำบาก ยายพูดกับเขาทุกวันเนี่ย ถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรไปถ้าเราเกิดเลือกเกิดได้อย่ามาเกิดแบบนี้อย่ามาเกิดความลำบากอย่ามาเกิดทันที่ไม่มีพ่อมีแม่ยายพยายามอยากให้เขาทำ ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะทำบุญว่าจะอะไรอ่ะให้เขานึกถึงอย่างเงี้ยสิ่งดีๆ
ครับ
เพื่อเราจะไม่ต้องเกิดมาลำบากเหมือนชาตินี้อีก
ยายครับเชื่อผมนะ เด็กๆ6คนเนี่ย เขาโชคดีแล้วที่เขาเกิดเป็นลูกยาย
อืมใช่
เกิดเป็นหลานยายรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ผมว่าเขาไม่ได้ขาดหรอกเขาอาจจะเกิดมาท่ามกลางความลำบากแต่ผมเชื่อความรักที่ยายมีให้กับเขาอะไม่ขาดหรอก เนื่องจากน้องแป้งไปโทรบอกเรานะครับเราจึงมาที่นี่นะครับ น้องแป้งได้เขียนสิ่งที่น้องแป้งอยากให้คุณยายนะอันนี้ถือว่าหลานเป็นคนขอมานะครับ
อืม
โอเคคุณยายปล่อยเลยครับไม่เป็นไรครับ ปล่อยเลยโอเคพร้อมไหม
พอไหม เย้ เป็นไงคุณยาย
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
เป็นไงฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
หันน้ำอะไรหันน้ำอะไรเข้าไปเลยฮะเข้าไปดูเลย
คุณยายทั้งหมดนี้เป็นของครอบครัวคุณยายนะ
ค่ะ ตื้นตันใจแล้วดีใจ ดีใจมากที่หลาน เข้าไปขอได้
ครับ
เพราะว่าเขาเข้าไปขอแต่ละเพจไม่ได้ตอบรับกลับมา
ก็ขอให้คุณยายอดทนนะครับหลานๆก็เป็นกำลังใจให้คุณยายแล้วกันเนาะผมนี่เนาะเผื่อคุณยาย
ค่ะขอบคุณ
เผื่อจะช่วยคุณยายได้บ้างวันนี้ผมก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยเดี๋ยวนะ
คุณยายครับอันนี้คือสิ่งที่พี่เจมส์เขาช่วยส่วนตัวเลย100 200 300โอเคก็น่าจะประมาณทั้งหมดนี้น่าจะประมาณ 3,000 บาทนะครับเกือบ 3,000 บาทนะครับรู้ไหมว่ายายรักหนูมากๆเลย รู้เปล่า
รู้ค่ะ
รักยายเนอะ โอเคสัญญาพี่นะว่าจะดูแลยาย ให้โตแล้วก็ยังไม่ทิ้งยาย
สัญญาค่ะ
โตแล้วมีงานทำมีครอบครัวแล้ว
ค่ะ
จะไม่ทิ้งยายเพราะยายก็ไม่เคยทิ้งหนูเลย
ค่ะ
เนาะยายไม่เคยทิ้งพี่น้องหนูเลยเนาะรักยายมากๆนะลูกครอบครัวนี้คุณยาย เลี้ยงหลานๆทั้ง6ชีวิตนะครับเพียงลำพังและตอนนี้ไม่มีรายได้เลยถ้าคุณอยากช่วยเหลือครอบครัวของคุณยายนะครับผมจะขึ้นเบอร์นะครับเบอร์ของน้องแป้งไว้ให้นะครับถ้าใครมีจิตศรัทธาบริจาคมาโดยตรงเลยช่วยเหลือคุณยายและครอบครัวซึ่งเขากำลังต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนถ้าคุณทำได้ผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้นะครับ
นะครับ
สัญญาค่ะว่า จะไม่ทิ้งคุณยายแล้วก็จะ ตั้งหน้า มั่นเรียนให้จบค่ะแล้วก็จะมาดูแลน้องๆให้คุณยาย
ผมจะไม่ยอมหยุดทำภารกิจในการช่วยเหลือคนอื่นเด็ดขาด เพราะผมเห็นคุณยายและเด็กๆทั้ง6ชีวิตเขายังไม่ท้อเลย เราเองก็ห้ามท้อนะครับ